ประเทศจะต้องมีความหวังครับ ถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากแค่ไหน อาจจะมีอุตสาหกรรมบางชนิดนะครับ วันนี้เริ่มเข้ามาแล้วเขาก็เริ่มหยุดดูแล้วว่า โดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เป็นสีเขียวจริงๆ และตลาดเฉพาะจริงๆ captive เช่นเช่นเหล็กเนี่ยครับ อาจจะมีอุตสาหกรรมบางอย่างที่ทำ green steel อันนี้ขึ้นมาเป็นตลาดเฉพาะเลยนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้แย่งตลาดในประเทศ แล้วก็ไปที่ไหนมีลูกค้าเฉพาะ ถ้าได้อย่างนี้เนี่ยเข้ามามันก็จะเป็นการลงทุนที่ที่ที่มีการจ้างงานค่อนข้างดี ยอมรับครับว่าพลังงานบ้านเราค่อนข้างจะไม่ competitive หรือแพงไปนิดนึง สี่บาท สิบ ตังค์ สี่บาท ยี่สิบ ตังค์เนี่ยท่านเอาสาม สามสิบห้า บาทหารก็ตกประมาณสักสิบเอ็ด สิบสี่ เซนต์คนว่าแพงไป ดังนั้นอันนี้ก็คือข้อเท็จจริงของการที่เรียกว่าการที่ค่าไฟจะลงก็คือต้องเปลี่ยนโครงสร้างค่าไฟ มันไม่ได้เปลี่ยนได้ทันที ไม่สามารถจะเป็นลดตรงไหนได้ทันที แต่ด้วยปริมาณที่มากขึ้น และสัดส่วนของที่มากขึ้นเราไปเปลี่ยนเลือกชนิดที่มันถูกลง อันนั้นก็คือวิธีที่จะแก้มัน อีกเรื่องหนึ่งผมอยากคิดว่าตัวนี้น่าเป็นเครื่องจักร แต่เป็นเครื่องจักรที่มันไม่ได้เกิดขึ้นใน สาม ปีบวกลบนี้แน่นอน เครื่องจักรตัวนี้จะต้องเกิดอย่างน้อยๆต้องขึ้นไปจาก สาม ปีขึ้นไปถึง สิบ ปี ท่านจะเห็นว่ารัฐบาลได้จ่ายเงินแล้วไปอยู่ในหนี้สาธารณะแล้วก็คืออะไรครับ Logistic Base ก็คือวันนี้เราเพิ่มรถไฟรางคู่แล้วประมาณเกือบพันกิโล การเพิ่มไปพันกิโลเนี่ยทำให้การขนส่งได้มากขึ้น แล้วก็เชื่อมเปล่าไปทางอีสานลงมากรุงเทพนะครับ แล้วก็ตะวันตกไปตะวันออก แปลว่าการขนส่งวันนี้เราได้เตรียมตัวมาแล้วหลายปี อันที่สองรถไฟความเร็วสูง ต่างๆเหล่านี้ถ้าท่านดูรูทแล้วจากประเทศที่ส่งออกเยอะที่สุดในโลกนะครับ ผ่านลาวมาเนี่ยก็จะมาเข้าทางหนองคาย และในที่สุดก็มาถึงกรุงเทพต่อได้เลย แล้วก็มีคนเล็งไปแล้วครับไปทางใต้ สาเหตุที่เขาไปทางใต้นี่เขาชี้มาเลยครับเขาอยากได้ตรงที่ เป็นท่าเรือส่งออกเพื่อจะส่งออกไปทางอันดามัน ซึ่งเรียกว่าแลนด์บริดจ์ตัวตัวผมเนี่ยคิดว่าแลนด์บริดจ์เนี่ย alone หรือโปรเจกต์เดียวเนี่ยมันไม่ viable คือมันไม่คุ้มทุนแล้วครับ เอาเรือมาจอดแล้วคนมาฝั่งนี้ยังไงก็ไม่คุ้มทุน แต่ถ้าท่านมีเส้นทางจากเหนือมาใต้เนี่ยมันจะเป็นเส้นทางส่งออกของสินค้าสำเร็จรูป ทั้งจากไทยและจากข้างบนนะฮะไม่ต้องพูดประเทศที่ใหญ่ที่สุด แล้วออกไปทางทางโน้นขณะเดียวกันเมื่อเป็นเส้นทางออกของสินค้าสำเร็จรูปก็จะเป็นทางเข้าของสินค้าวัตถุดิบ เมื่อมีวัตถุดิบเข้ามาก็จะมีสำเร็จรูปเข้ามา แล้วก็ข้ามมาทางชุมพรสามารถที่จะมาส่งให้ในที่ที่ทั้งแถวนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเป็นโดเขาวางแผนเขาเขียนให้เราหมดเลยว่าถ้าเขาเป็นอย่างนี้เขาจะทำดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราพูดและอยู่ในแผนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดให้ครบหมดก็คือว่าเราจะเป็น trading แล้วเราไม่สามารถจะเป็น fin hub หรือ financial hub ได้เลยครับถ้าไม่มีการแลกเปลี่ยนตราบใดที่เรามีการแลกเปลี่ยนแล้ววันหนึ่งมันก็จะเป็น financial hub เช่นเดียวกับสิงคโปร์เช่นเดียวกัน